ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยออมก็กลับมาทำคลิปเนาะ เนื่องจากว่าหายการทำคลิปไปนานมากเลยนะคะ ไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็ด้วยจากว่าปีที่แล้วเนี่ยก็จะยุ่งๆนะคะ ทำงานนู่นนี่นั่นโน่นนะคะ แล้วก็มาติดโควิดช่วงปลายปีช่วงเดือนธันวานะคะ ก็เลยทำให้ห่างหายไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะคะ ก็กลับมาร่างกายก็กลับมา recover แล้วนะคะ ก็จะบอกว่าช่วงที่ติดเนี่ย ติดกันทั้งสองคนเลยนะคะ ก็คือทั้งตัวออมแล้วก็แฟนออมเลยนะคะ แต่ว่าออมเนี่ยจะออกอาการก่อนนะคะ ก็ติดเนี่ยน่าจะประมาณ 3 วันเนาะ แล้วออมก็จะมีอาการเหมือนคนหนาวสั่นไข้ขึ้นสูงเลยนะคะ ก็คือแฟนก็อยู่ด้วยทุกวัน แต่แฟนยังไม่มีอาการนะวันนั้นก็คือแฟนนะมามีอาการอาทิตย์หนึ่งหลังจากที่ออมติดเนาะ ก็ในส่วนของออมนะ ออมก็จะมีอาการหนาวสั่นคืนแรกไข้ขึ้นสูงประมาณ 104 105 ฟาเรนไฮต์เลยนะคะ ก็ถามว่ารู้สึกว่าเป็นหนักไหมสำหรับออมนะคิดว่าตัวออมไม่ได้เป็นหนักนะคะ พอดี ออมคิดว่าตัวออมเนี่ยน่าจะได้สายพันธุ์โอไมครอนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะที่อเมริกาเนี่ยระบาดหนักมากนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยที่อเมริกาก็ติดเชื้อกันวันหนึ่งเนี่ยเป็นล้านคนเลยนะคะ ซึ่งเชื้อสายพันธุ์อันนี้อันใหม่โอไมครอนเนี่ยออมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แพร่พันธุ์ออกมาง่ายมากนะคะ ก็คือแบบมันติดกันง่ายมากนะคะ ที่ทำงานอะไรเงี้ยออมก็ติดกันเยอะมากคนทั่วไปข้างบ้านนะคะถึงย้ายมาใหม่ก็ติด คือติดกันหมดเลยนะคะ ก็คือแต่ว่าความโชคร้ายมันก็ยังมีความที่แบบผ่อนปรนผ่อนเบาลงมากก็คือมันไม่ได้อาการหนักนะคะ ก็คือมันเหมือนไข้หวัดนะที่ออมเป็นเนี่ยจะหนักก็คือช่วง 2-3 วันแรกเท่านั้นที่เราจะไข้ขึ้นสูงแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวมาก แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ดีขึ้นก็คือร่างกายมันก็ค่อยๆ recover แล้วเพื่อนบางคนถามว่าเฮ้ยอยู่อเมริกาเนี่ยติดโควิดอ่ะมันไม่ไปโรงพยาบาล ไปไม่ได้นะจ๊ะ ขนาดคุยกับหมอนะคะ ยังต้องวิดีโอคอลคุยกันเลยนะคะ คือที่อเมริกาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเราไม่ emergency จริงๆ ก็คือแบบไม่แบบหายใจไม่ได้ เป็นลมล้มช็อกหมดสติ คือหายใจไม่ได้เนื่องจากแบบปอดมีปัญหาอะไรเงี้ยเพราะโควิดอะไรเงี้ยเขาไม่ให้ไปนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะเป็นการรักษาแบบ home isolation ก็คือรักษาแบบที่บ้านนะคะ กินยา ส่วนยาบางคนก็ถามว่าไปซื้อยาอะไรกิน ก็ไปซื้อตามร้านยา pharmacy นะคะ ก็คือพวก CVS Walgreens Walmart อะไรพวกนี้เป็นยาแบบว่าลดไข้นะคะ ก็คือของออมเนี่ยจะสองคนกับแฟนเนี่ยจะกินยาเป็นตัวลดไข้ที่เป็นแบบน้ำนะคะ ก็กินทั้งกลางวันกลางคืนเนาะแล้วก็เราก็กินวิตามินซีที่เป็นผงเสริมไปด้วยเพื่อที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น ก็ถามว่ากินยังไงกินแค่นั้นจริงๆอะค่ะ คือไม่ได้กินอะไรมากไปกว่านั้น แล้วก็มีน้ำต้มขิงที่ว่าเราต้มกินกันเองที่บ้านเพื่อแบบให้มันร้อนๆแล้วก็ขับออกเนาะ เพราะว่าเวลาเราป่วยเนี่ยเราก็ต้องกินอะไรที่แบบอุ่นๆเนาะเพื่อให้ร่างกายเราแบบ warm ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นขนาดที่แบบไม่ไหวเนาะ อย่างแฟนออมเนี่ยเป็นโควิดเนี่ยเป็นแค่วันเดียว2วันเขาก็ดีขึ้นแล้ว เขาไม่ได้เป็นอะไรแบบหนักหนาอะไรเนาะ หลังจากที่เป็นเนี่ย หาย2อาทิตย์ออมก็ลองไปตรวจPCR อีกรอบนึงเนาะ ก็ <laughs> ยังเป็นบวกอยู่นะคะ ก็ อาจจะกลับมาเป็นลบในเร็วๆนี้นะคะ ก็คือคุณหมอเขาก็บอกไว้ว่าเวลาเราเป็นเนี่ยร่างกายต่อให้ร่างกายเรา recover เนี่ยมันก็ยังจะมีเชื้อตายอยู่ในตัวเราเนาะ เราไปตรวจเราก็ยังเจอแต่อาจจะมีเชื้ออยู่ประมาณ เดือนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเต็มที่แต่ถ้าเกิดเราจะเดินทางเขาก็แนะนำว่าให้เราไปเอาใบรับรองแพทย์มานะคะแล้วก็บินเนาะเผื่อเราต้องเดินทางจริงๆนะคะ แต่ก็มี plan ว่าอาจจะกลับเมืองไทยช่วงเมษานะคะ กลับไปต่อใบขับขี่แล้วก็กลับไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยนะคะ กลับไปกับแฟน ก็วาง plan กันไว้เนาะ ก็หวังว่าช่วงนั้นเนี่ยมันคงจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็เห็นที่เมืองไทยมีมาตรการผ่อนปลนให้กลับมาใช้แบบ Test and Go ก็ยังงงๆกับมาตรการใหม่ที่เมืองไทยให้ใช้ในวันที่1กุมภาอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบตรวจวันแรก จองโรงแรมจองที่พักจองค่าตั๋ววันแรกแล้วก็ไม่มีผลก็ออกไปได้แล้วก็5วันให้กลับมาใหม่ คือเอาจริงอันนี้คืองงมากนะคะ ก็อยากจะบอกฝากไปถึงรัฐบาลว่า มันงงแล้วมันก็เพิ่มความซับซ้อนให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ คือ เอาจริงๆตอนนี้หลายๆประเทศในแถบยุโรปหรือแถบอเมริกาเองเนี่ยเขาก็มีการเปิดประเทศกลับมาเป็นปกติแล้วแล้วก็ให้สิทธิ์สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบจำนวนโดสเนี่ยเข้าประเทศได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวนะคะ จริงๆแล้วอยากให้ที่ไทยเนี่ยทำแบบนั้นบ้างนะคะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจที่ไทยมันแย่แล้ว มันก็น่าจะกลับมาฟื้นฟูให้เร็วที่สุดเนาะถามว่าโอไมครอนเนี่ยมันติดง่ายจริง แต่มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายมากในสิ่งที่ออมสัมผัสนะคะ แต่คนที่เป็นโรคประจำตัวหรืออะไรเงี้ยออมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะยังไงหรือว่าจะเป็นหนักแค่ไหน อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าคนใกล้ตัวที่เป็นเนี่ยก็อาการคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ คนที่เป็นข้างบ้านเป็นทุกคนเป็นเนี่ยทุกคนจะมาเล่าให้ฟังว่าโอเค อาการเหมือนกันไม่ได้เป็นอะไรมากก็ไม่กี่วันก็หายนะคะ แล้วที่ทำงานสำหรับออมเนี่ยที่ทำงานให้หยุด10วันเนาะแต่ตอนนี้คือเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะติดโควิดให้หยุดแค่5วัน ก็คือเชื้อมันไม่รุนแรงมากเขาก็เลยให้ลาวันหยุดน้อยลงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยออมก็จะออกไปข้างนอกเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออมทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกำลังจะขับรถไปนะคะ ก็จะมีคนตามไปด้วยหนึ่งคนนะคะ สามีค่ะ
Hi, Sammy.
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ ไปค่ะ
โอเคค่ะ เราก็มาถึงซูเปอร์แถวบ้านแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตลาดฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะ ผมก็จะซื้อสตรอเบอรี่ไป1แพ็คนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากค่ะ พวกผักหรือว่าผลไม้นะคะ ราคาก็จับต้องได้ ไข่ไก่ก็ยังถือว่าประมาณ1แพ็คเนี่ยอยู่ที่ประมาณเงินบาทไทยก็คง150 บาทนะคะ ก็ถามว่าแพงไหม ก็ไม่ได้แพงนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับค่าครองชีพเนาะ ทุกอย่างก็สมดุลกับค่าครองชีพที่ออมอยู่ในเมืองที่ออมอยู่นะคะ กับข้าวอาหารไม่ได้แพงมาก เราถือว่าถ้าเกิดเราทำกินเองที่บ้านเนี่ย เราก็จะประหยัดไปได้อีกเยอะเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม